สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวรองพื้น Dermacol นะคะ รองพื้นขั้นเทพ ซึ่งวันนี้ก็มาหน้าสดให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นคนที่มีริ้วรอยเนาะ รอยสิว จุดด่างดำหลุมแบบรูขุมขนกว้างใต้ตาคล้ำ แล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดู ซึ่ง ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนผิวออกค่อนข้างคล้ำเนาะ เราจะใช้ Dermacol อยู่ที่เบอร์ สองสองสาม นะคะ อันนี้เป็นตัวที่เราแบ่งออกมาจากหลอดใหญ่นะ เป็นกระปุกขายอยู่ที่กระปุกละ สองร้อย บาท เพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากว่า Dermacol ปกปิด จริงหรือเปล่า ดีจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะเป็น tester ของเรา เราก็จะ ป้ายครีมขึ้นมา เดี๋ยวลองหน้าฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ฟองน้ำนะคะ เกลี่ย นี่นะคะก็เอาฟองน้ำ กดกดเกลี่ยๆ เราค่อยๆลงนะคะ ไม่ต้อง รีบ ป้ายอะไรมากมาย อันนี้เป็นการลงที่เราสามารถลงได้ทุกวันนะคะ จะลงครึ่งหน้าให้ดูก่อน แล้วก็ลงพื้น เอาฟองน้ำเกลี่ยเหมือนเดิม หน้าผากก็เหมือนกันนะคะ ค่อยๆแต้มแบบเนี้ย เป็นจุดๆน้อยๆ ทีละนิดทีละนิดนะคะ ลงรองพื้น แล้วก็ฟองน้ำเนี่ย กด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  คราวนี้ก็จะเหลือบริเวณใต้ตาหน่อยนะคะ แล้วค่อยๆแต้มเข้าไปใต้ตา เหมือนเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ แต้มเข้าไปแล้วก็ มองขึ้นข้างบนแล้วค่อยๆเกลี่ย เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ ผิวที่เรียบเนียนขึ้น ถ้าเราไม่ได้อะไรมากแล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถเซตด้วยแป้งฝุ่นได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้หน้าที่ ผิวหน้าที่เรียบเนียนขึ้น แล้วก็ ควบคุมความมันแน่น ดูเปรียบเทียบสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทานะคะ ก็ฝั่งนี้ จุดด่างดำที่แต่เดิมมีเห็นไหมคะ ที่มีรอยกระ นี่ก็จะมีเหมือนกัน ฝ้ากระแบบเนี้ย ก็ปกปิด ทีนี้ก็จะมีคนบอกว่า พี่คะหนูเป็นเยอะกว่าพี่เยอะ อะไรอย่างงี้ แบบ เป็นเยอะ เป็นแบบว่า รอยสิว อภิมหารอยสิวเลย แพ้เครื่องสำอางนั่นนู่นนี่ติดสารสเตียรอยด์แล้วแบบ อยากได้รองพื้นที่ปกปิดมากๆ ในระหว่างการรักษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ งั้นเราก็จะมาลองให้ดู หน้าฝั่งนี้นะคะ ที่ จะใช้อายไลเนอร์แบบกันน้ำนะคะ เขียนให้ดู จะได้ลงให้ดูด้วยว่า ถ้าจะลงจริงๆเป็นยังไงนะคะ ถ้าอันนี้ก็คือ ใช้อายไลเนอร์ อายไลเนอร์เป็นแบบ ติดแน่นทนนานนะคะ นะคะ อายไลเนอร์แบบติดทนเลย เดี๋ยวเราให้อายไลเนอร์เซ็ตตัวแป๊บนึง อ่า อายไลเนอร์เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดทนมาก สีดำเลยนะคะ โอ๊ย ปวดหลัง เสร็จแล้วก็จะมาลองดูกัน ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ลงไปก่อนเลย แต้ม ไหนอะฟองน้ำ ก็ฟองน้ำมาเกลี่ย สมมติว่า แบบเราลงครั้งแรกไปก่อน ให้บางๆ ให้เท่ากับเหมือนที่เราลงข้างนี้นะคะ ลงข้างนี้ไปก่อน ลงไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าลงไปชั้นแรกเนี่ยลงไปบางๆ ก็ยังจะเห็นอยู่ คราวนี้ ให้เราใช้มือในการลงนะคะ แต้มครีมขึ้นมาแล้วก็แต้มเป็นจุดๆ เหมือนลงคอนซีลเลอร์กลบสิวตามจุดอะค่ะ เนี่ยเราก็แต้มไป แต่ละจุด ที่เราเป็น มันจะได้ไม่ต้องหนาทั้งหน้า ให้เราแบบลงเฉพาะที่มันเป็น จุดที่เราต้องการ ปกปิดจริงๆ ถ้าเราเป็นลงทีเดียวหนา มันก็จะหนาทั้งหน้านึกออกไหมคะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็นิ้วกดๆ เฉพาะบริเวณ ที่มันเป็นปัญหา ตรงไหนที่มันเป็นสิวเยอะ รอยชัดเยอะ รอยฝ้ากระเยอะ เราก็กดเข้าไป นี่ แค่นี้ เรียบร้อย ได้ได้นิดนึง เป็นไงคะ เห็นไหม ง่ายมาก แค่นี้เอง เราลงไปก่อนชั้นหนึ่งให้บางๆ ให้ทั่วหน้า แล้วค่อยลง แต้มเพิ่มตามจุด ที่เรามีปัญหา จากนั้นเราก็เซตด้วยแป้งเหมือนเดิม ลักษณะการลงแป้งก็ ให้เป็นการกดเข้าไปก่อนในรอบแรก ค่อยปัดแป้งทิ้ง เศษแป้งที่เหลือทิ้ง ตอนแรกกดเข้าไปค่ะ โอ๊ย แป้งเข้าจมูก เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่หนามาก ค่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ สำหรับการแต่งหน้าสองข้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ ข้างนี้แต่งแบบธรรมดา นะคะ ที่ไม่มี ไม่ได้ลงอายไลเนอร์นะคะ ก็คือปกปิดได้ธรรมดาเราก็ลงแบบบางๆนะคะ ให้เห็นแบบเป็นงานผิวไม่ได้ลงให้มันหนามาก ส่วนฝั่งนี้เราลงสองชั้น ก็คือชั้นแรกคือลงไปก่อน เพื่อ ปรับผิวให้เรียบเนียน แล้วก็ลงซ้ำ ตรงที่เรามีปัญหาก็คือที่เราลงอายไลเนอร์ไปนะคะ ที่ว่าเป็นแต้มดำๆที่เห็น นี่นะคะ ก็จะเห็นว่า ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ด้านนี้ตรงนี้ก็อาจจะดูแบบว่า เหมือนเนียนกว่านิดหน่อย เพราะว่ามันลง texture หนากว่าในบริเวณที่เราต้องการปกปิด แต่ตรงอื่นก็จะดูเรียบเนียนเสมอกัน จมูกคางเนี่ยนะคะ คราวนี้เราก็แต่งหน้าอย่างอื่นต่อได้เลยนะคะ เป็นการปกปิดที่ดีมากนะคะ ยังไงก็ลองซื้อไปลองใช้กันดูได้นะคะ เขามีขนาดทดลองให้เป็นขนาดเล็กนี้นะคะ เป็นตลับ ห้า กรัม สองร้อย บาท แล้วก็มีขนาดใหญ่เป็นหลอดเต็มนะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ถ้าไงก็ลองซื้อไปทดลองใช้กันได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณภาพดีจริงๆ ถ้างั้นวันนี้ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ